วันนี้ก็พาเพื่อนๆผู้รับชมมาชมภาพดอกไม้สีสันสวยสด งดงามสบายหูสบายตาสบายใจกับสีเหลือง เหลืองทองคำเหลืองขมิ้นหรือเหลืองอะไรคะเพื่อนๆสีส้มก็มาดูนะคะ สีเหลืองก็มาสีขาวก็มานะคะ สวยงดงามเลยค่ะดูค่ะ วันนี้ยายพามาชมดอกไม้สีสันสวยๆนะคะ เพื่อนๆสีขาวนะคะ ดูสวยไหมคะเพื่อนๆดูค่ะชมกันแบบใกล้ชิดเลยนะคะ กับต้นไม้ใบไม้ สีสันธรรมชาติสร้างสรรค์นะคะ ดูลมก็พัดจนปลิวล้มระเนระนาดหมดเลย ชมความสวยนะคะเพื่อนๆ ดอกไม้บานสะพรั่งทำให้สีสันของบรรยากาศต้นไม้ดอกไม้ สวยยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ ดูค่ะ สวยไหมคะเพื่อนๆ ชื่นชมความสวยงามด้วยกันนะคะ ยายเอาภาพดอกไม้มาให้ชื่นชมหนึ่งนาที กับดอกไม้เดซี่นะคะ เพื่อนๆ ดอกไม้เดซี่สวยสดงดงาม สวยมากเลย สวยเกินคำบรรยายดูสีส้มก็สวย สีเหลืองก็สวย สีขาวก็สวย สวยบานสะพรั่ง สวยถูกอกถูกใจไหมคะเพื่อนๆ ชมดอกไม้กันให้มีความสุขกับดอกไม้สีสันสวยๆนะคะ ชมภาพกันค่ะเพื่อนๆ ดูแต่ละดอกแต่ละช่อบานสะพรั่งให้เราได้ชื่นชม ชมความสวยความงามกับดอกไม้นะคะ